เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ คณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วยนางเยาวภาโตสงวน วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุทัศน์บุตรสุวรรณ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวพัชรี อ่อนอิงออน ผู้แทนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายนวภัทรผิวทอง ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายปัณณทัต ปานเงิน เลขาธิการประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวิริทธิ์พล หิรัญรัตน์ นายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ และนางภาวนาถนอมพลกรัง นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษ พร้อมด้วยบุคลากรกลุ่มกิจการพิเศษ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เพื่อประเมินองค์กรคุณธรรม พิจารณาให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปี 2565 โดยมีนายระพีพงศ์วรพัฒนากุล ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ผู้บริหารสถานศึกษา ให้การต้อนรับคณะกรรมการ พร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมที่โดดเด่นเชิงประจักษ์ในการขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ และแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ดังนี้ การแสดงต้อนรับจากนักเรียน โรงเรียนบ้านราหุนนำเสนอผลงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 และผลงานของสถานศึกษาในสังกัด 188 แห่ง ประกอบไปด้วยอำเภอบึงสามพัน หนองไผ่ วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ พร้อมด้วยวีดิทัศน์ เอกสารรูปเล่ม ผลงานจัดแสดงพร้อมนำเสนอให้คณะกรรมการได้ตอบข้อซักถามเชิงประจักษ์และลงพื้นที่ดูหลุมพอเพียง ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าในสถานศึกษา 188 แห่ง ในการดำเนินการปลูกพืชหลายอย่างในหลุมเดียว ใช้การบริหารจัดการพืชที่อยู่ในหลุม ลดภาระการรดน้ำ การปลูกซ้ำ และให้ในหลุมเกื้อกูลกัน ทั้งนี้สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประเมินชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2565 ขึ้น เพื่อประเมินชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ในการรับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยการดำเนินการคือให้ชุมชนองค์กรและอำเภอประเมินตนเอง และส่งแบบประเมินคืนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจากนั้นคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับมอบหมายจำนวน 8 ท่านทำหน้าที่ในการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นจำนวน1แห่ง องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น1แห่ง และอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น1แห่งสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ในปี 2565 มีจำนวนชุมชน องค์กรและอำเภอ ที่เข้าร่วมประเมินดังนี้ ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรจำนวน 272 แห่ง องค์กรคุณธรรมจำนวน 242 แห่ง และอำเภอ 11 อำเภอ สำหรับชุมชน องค์กรและอำเภอคุณธรรมนั้น จะต้องยึดมั่นปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม มาเป็นหลักในการดำรงชีวิตตลอดจนมีส่วนร่วม รณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมให้กับประชาชน ชุมชน หรือเครือข่ายต่างๆ ด้วย